พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ผู้มีสิทธิอำนาจ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิตก็ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เราจะมาศึกษากันต่อเนื่องนะครับในเรื่องราวขององค์พระเมสสิยาที่มาประสูติคือพระเยซูคริสต์นะครับหลังจากที่พระองค์ได้ทรงกระทำการของพระองค์เริ่มต้นจากการที่พระองค์รับบัพติศมาและมีพระวิญญาณของพระเจ้าเสด็จลงมาประกาศว่าพระองค์ทรงเป็นบุตรที่รักของพระเจ้าหลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงกระทำกิจของพระองค์มากมายนะครับซึ่งสิ่งแรกที่พระองค์ได้ทรงกระทำนั้นก็คือพระวิญญาณได้ทรงเร้าใจพระองค์เข้าไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อที่จะให้ซาตานหรือผู้ต่อต้านปฏิปักษ์ของพระคริสต์นั้นได้มาผจญกับพระองค์มาลองใจพระองค์อยู่ถึงสี่สิบวันและที่นั่นพระองค์ได้ทรงอดอาหารด้วยนะครับพระองค์ได้ทรงอยู่กับสัตว์ป่าและก็มีทูตสวรรค์ของพระเจ้ามาปรนนิบัติพระองค์คุณผู้ฟังครับหลังจากนั้นพระองค์ก็เริ่มต้นสั่งสอนในธรรมศาลาและผู้คนต่างก็มีความสนใจและก็ประหลาดใจในคำสั่งสอนของพระองค์และที่ผ่านไปเราได้ศึกษากันถึงเรื่องราวตอนที่พระองค์ได้ทรงเรียกสาวกของพระองค์นะครับการทรงเรียกของพระองค์นั้นประกอบด้วยสิทธิอำนาจครับเมื่อพระองค์เรียกพวกเขาไม่ปฏิเสธทุกคนต่างก็ละสิ่งที่เขากำลังสาละวนอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งพี่น้องคู่แรกที่พระเยซูทรงเรียกเขาก็เป็นผู้ที่ทำอาชีพประมงนะครับเขาละแหละอวนละบิดาของเขาละการงานละอาชีพของเขาไว้ที่เรือไว้กับลูกจ้างและเขาก็ตามพระองค์ไปทันทีทั้งพี่ทั้งน้องนะครับคุณผู้ฟังครับเหตุการณ์เหล่านี้ถือได้ว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์ประกอบด้วยฤทธิเดชและสิทธิอำนาจของพระเจ้านะครับ เพราะว่าโดยทั่วๆไปนะครับหากว่ามีใครคนใดคนหนึ่งมาเรียกเราให้ไปทำงานด้วยให้ติดตามเข้าไปเราต้องคิดหน้าคิดหลังประมวลผลต่างๆอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับคิดถึงว่าความเป็นไปได้ในการที่จะนำเราได้แค่ไหนแล้วเราไปเนี่ยจะเกิดผลดีผลเสียอย่างไรบ้างคงไม่ใช่ตอบสนองแล้วก็ลุกขึ้นตามไปทันทีโดยไม่คิดหน้าคิดหลังโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าในพระคำของพระเจ้าได้บันทึกไว้ชัดเจนนะครับว่าเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จเข้าไปที่ชายทะเลสาบกาลิลีนะครับพระองค์ก็พบกับพี่น้องชาวประมงและก็พระองค์เรียกเขาให้ตามพระองค์มาเขาก็ละทุกสิ่งทุกอย่างตามพระองค์มาทันทีนี่ถือได้ว่าเป็นสิทธิอำนาจเป็นการจัดเตรียมและเป็นไปโดยฤทธิเดชขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นง่ายๆโดยทั่วไป ขอบคุณพระเจ้านะครับที่เราเห็นว่าเราทั้งหลายก็อยู่ในกระบวนการนี้เพราะเราได้รับการเร้าใจโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เราได้ยินข่าวประเสริฐของพระเจ้าผ่านพี่น้องที่สำแดงความรักกับเราผ่านการอัศจรรย์ผ่านหมายสำคัญอะไรต่างๆจึงทำให้เราเปิดใจต้อนรับพระเยซูรับการทรงเรียกของพระองค์แล้วเราก็ติดตามพระองค์มาจนถึงทุกวันนี้ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ก็มีความคล้ายคลึงกันมีความเหมือนกันในลักษณะการทรงเรียกและการเปิดใจการตอบสนองต่อการทรงเรียกของพระเจ้านะครับคุณผู้ฟังครับและก่อนที่เราจะศึกษาในรายละเอียดต่อไปจากพระคำของพระเจ้าในหัวข้อที่บอกว่าผู้มีสิทธิอำนาจนะครับผมจะขอเชิญชวนคุณผู้ฟังที่จะได้ใช้เวลาภาวนาอธิษฐานร่วมกันนะครับซึ่งผมจะขอนำพระคำของพระเจ้าจากพระธรรมสดุดีบทที่ยี่สิบเอ็ดมาเป็นคำอธิษฐานของเราทั้งหลายนะครับ ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณที่พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ที่ทรงฟังคำร้องทูลของข้าพระองค์ทั้งหลายในทุกสถานการณ์ได้โดยไม่มีเงื่อนไข ขอบคุณที่พระเมตตาคุณของพระองค์นั้นมีมากมายพระองค์ทรงอดทนต่อพฤติกรรมความประพฤติของข้าพระองค์ทั้งหลายที่ล้มลงในความผิดความบาปบ่อยครั้งที่ได้ทำให้พระองค์ต้องเสียพระทัยบ่อยครั้งที่ข้าพระองค์ทั้งหลายดำเนินชีวิตเหินห่างจากพระคำของพระองค์ไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยคำพูดด้วยการกระทำด้วยการแสดงออกและด้วยการดำเนินชีวิตที่ไม่เป็นแสงสว่างท่ามกลางความมืดตามที่พระองค์ประสงค์ตามที่พระองค์ต้องการให้ข้าพระองค์ทั้งหลายกระทำ ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายมีความอ่อนแอ และมีความเหน็ดเหนื่อยในการที่จะต่อสู้กับเนื้อหนังต่อสู้กับธรรมชาติบาปที่มันรบกวนที่มันคอยจะฉุดรั้งข้าพระองค์ทั้งหลายให้ล้มลงอยู่บ่อยๆแต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยแม้ว่าข้าพระองค์ทั้งหลายจะล้มลงจะกระทำความบาปผิดมากมายเพียงใดเมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายเงยหน้าขึ้นมองดูที่พระองค์และร้องเรียกขอความช่วยเหลือจากพระองค์ขอรับความเมตตาจากพระองค์พระองค์ทรงฟังและพระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ทั้งหลายให้พ้นจากสิ่งเลวร้ายทั้งปวงได้ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาช่วยกู้ข้าพระองค์ทั้งหลายตลอดเวลา แม้ว่าข้าพระองค์ทั้งหลายไม่รู้ที่จะอธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์อย่างไรพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ก็อธิษฐานแทนข้าพระองค์เสมอ วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะยกย่องสรรเสริญพระองค์อธิษฐานร้องทูลตามพระคำของพระองค์ที่กล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้า พระราชาจะเปรมปรีในพระกำลังของพระองค์ ท่านจะปิติยินดีในความช่วยเหลือของพระองค์ พระเจ้าทรงประสิทธิ์ประสาทตามใจปรารถนาของท่าน และมิได้ยับยั้งสิ่งที่ริมฝีปากท่านทูลขอ เพราะพระเจ้าทรงอำนวยพรดีแก่ท่าน พระองค์ทรงสวมมงกุฎทองนพคุณบนศีรษะของท่าน ท่านทูลขอชีวิตและพระองค์ก็ประทานชีวิตยืนนานเป็นนิจการ โดยความอุปถัมภ์และศักดิ์ศรีของท่านจึงใหญ่ยิ่งพระเจ้าทรงประดับพระราชาด้วยยศศักดิ์และความสง่าโออาตระการ พระเจ้าข้า พระเจ้าทรงโปรดให้ท่านรับพระพรเป็นนิจ และทรงกระทำให้ท่านยินดีปรีดาต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ เพราะพระราชาวางใจในพระเจ้าด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ผู้สูงสุด ท่านจะไม่หวั่นไหวเลย พระหัตถ์ของพระองค์จะค้นพบเหล่าศัตรูทั้งหลาย พระหัตถ์ขวาจะพบบรรดาผู้ที่เกลียดชังพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงปรากฏพระองค์จะทรงกระทำให้เขาร้อนจัดดังเตาไฟ พระเจ้าจะทรงกลืนเขาด้วยพระพิโรธและไฟจะเผาผลาญเขาเสีย พระองค์จะทรงทำลายลูกหลานของเขาเสียจากแผ่นดินโลกและพรากพงพันธุ์ของเขา จากบุตรของมนุษย์ แม้เขาทั้งหลายได้ปองร้ายพระองค์แม้เขาประดิษฐ์เรื่องชั่วร้ายเขาก็จะกระทำไม่สำเร็จ เพราะพระองค์ทรงกระทำให้เขาหนีพ่ายไป และจะทรงเล็งธนูไปตรงหน้าเขาทีเดียว ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเป็นที่ยกย่องเชิดชูในพระกำลังของพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายจะร้องเพลงสรรเสริญฤทธานุภาพของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณการช่วยกู้ของพระองค์ให้พ้นจากศัตรูทั้งสิ้นที่มาต่อต้านข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหลายจะสรรเสริญยกย่องพระนามของพระองค์ตลอดไป ทูลอธิษฐานถวายเกียรติแด่พระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คุณผู้ฟังครับและพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับ มาจากพระธรรมมาระโกบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบแปดนะครับ พระธรรมมาระโกบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบแปดมีเนื้อความว่า พระองค์กับพวกของพระองค์จึงเข้าไปในเมืองคาเปอร์นาอูมและพอถึงวันสะบาโต พระองค์ได้เสด็จเข้าไปในธรรมศาลาเทศนาสั่งสอน เขาทั้งหลายก็อัศจรรย์ใจ ด้วยการสอนของพระองค์ เพราะว่าพระองค์ได้ทรงสั่งสอนเขาด้วยสิทธิอำนาจหาเหมือนพวกธรรมาจารย์ไม่ ในทันใดนั้นมีชายคนหนึ่งในธรรมศาลาของเขามีผีโสโครกเข้าสิง มันร้องอึ่งว่าพระเยซูชาวนาซาเรตท่านมายุ่งกับเราทำไม ท่านมาทำลายพวกเราหรือ เรารู้ว่าท่านเป็นผู้ใด ท่านคือองค์บริสุทธิ์ของพระเจ้า พระเยซูจึงตรัสห้ามมันว่าจงนิ่งเสีย ออกมาจากเขาสิ และเมื่อผีโสโครกทำให้คนนั้นชักและร้องเสียงดังแล้วมันก็ออกมาจากเขา คนทั้งปวงก็ประหลาดใจนักจึงถามกันว่าการนี้เป็นอย่างไรหนอเป็นคำสั่งสอนใหม่แน่ ท่านสั่งผีโสโครกด้วยสิทธิอำนาจและมันจำต้องฟัง ในขณะนั้นกิตติศัพท์ของพระองค์ได้เลื่องลือไปทั่วแคว้นกาลิลี คุณผู้ฟังครับ การที่ผู้คนในธรรมศาลาได้กล่าวออกมาว่าพระองค์ทรงสั่งสอนด้วยสิทธิอำนาจไม่เหมือนผู้อื่นที่เคยสั่งสอนในธรรมศาลา พระองค์ไม่ได้ทรงอ้างถึงสิ่งที่คนอื่นๆเขียนถึงพระเจ้าแต่พระองค์ได้กล่าวเพราะพระองค์ทรงรู้จักพระบิดาอย่างลึกซึ้ง พระปัญญาของพระองค์จึงสำแดงออกมาอย่างชัดเจน และนอกจากนี้ก็ยังมีสิ่งดีซ่อนอยู่ในพระดำรัสสอนของพระองค์นอกเหนือจากวิธีการพูดวิธีการสอนนั้นทั้งนี้เพราะว่าเมื่อพระองค์ทรงตรัสสิ่งต่างๆก็เกิดขึ้นย้อนกลับไปเราจะเห็นว่าเมื่อพระเยซูตรัสเรียกผู้คนที่เป็นชาวประมงนั้นเขาตอบสนองและติดตามพระองค์ไป และในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้เมื่อพระองค์ได้ทรงสำทับผีโสโครกนั้นมันก็ยอมรับในสิทธิอำนาจของพระองค์และมันก็ออกไป เมื่อพระองค์ทรงสั่งคนเจ็บคนป่วยก็หายโรคดังนั้นเราจะเห็นว่าพระเยซูคริสต์พระองค์ไม่ใช่เป็นแค่คนดีหรือครูที่ฉลาดที่ประกอบด้วยสติปัญญาแต่พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าและทรงเป็นพระเมสสิยาตามคำพยากรณ์ที่ได้สัญญาเอาไว้ล่วงหน้านั้นและเราทั้งหลายก็ตอบสนองต่อสิทธิอำนาจของพระเมสสิยาองค์นี้ที่เราได้กลับใจมาเป็นสาวกของพระองค์มาเป็นผู้เชื่อที่ติดตามพระองค์ในทุกวันนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับขอให้พระคำของพระเจ้าตอนนี้เป็นพรสำหรับชีวิตของเราทั้งหลายทุกๆคนและเราจะฉวยโอกาสในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสนี้ที่จะนำข่าวดีที่จะสำแดงสิทธิอำนาจของพระเจ้าให้ผู้คนที่กำลังหลับไหลอยู่ในความมืดมนนั้นได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและสิทธิอำนาจโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์และตอบสนองต่อสิทธิอำนาจของพระองค์มาเป็นสาวกของพระองค์ต่อไปนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่าน สวัสดีครับ
ดาราประกายแจ่มฟ้า เป็นสัญญาแน่นอน ทูตสวรรค์ร้องอวยพรประชากรเอ๋ยจงยินดี กุมารน้อยประสูติแล้ว งามเพลิดแพรวไร้ราคี เชิญประทับในชีวีเพื่อข้านี้พ้นบาปเอ่ยดา ราประกายแจ่มฟ้า เป็นสัญญาแน่นอน ทูตสวรรค์ร้องอวยพร ประชากรเอ๋ยจงยินดี กุมารน้อยประสูติแล้ว งามเพลิดเพลวไร้ราคี เชิญประทับในชีวี เพื่อข้านี้พ้นบาปเอ่ย ดาราประกายแจ่มฟ้า เป็นสัญญาแน่นอน ทูตสวรรค์ร้องอวยพร ประชากรเอ๋ยจงยินดี กุมารน้อยประสูติแล้ว งามเพลิดเพลวไร้ราคี เชิญประทับในชีวี เพื่อข้านี้พ้นบาปเอ่ย